สาธิตการรดน้ำผ่านระบบมือถือนะครับผมสั่งรดน้ำ ด้วยมือถือของเรา ครับอันดับแรกเราเข้าไปที่ Play Store นะครับโหลดแอปตัวนี้มาก่อนนะครับคำว่า อี วี Link นะครับ เสร็จเราก็กดเข้ามาที่คำว่า อี วี Link เขาก็จะมีให้เราลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยคือลงลงทะเบียนการใช้งานนะครับเสร็จปุ๊บเมื่อลงเสร็จก็จะมาหน้านี้นะครับผมคือเป็นหน้าที่สำหรับเราที่จะ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Sonoff นะครับ ต่อไปเราจะมาดูในตู้กันนะครับผม เปิดตู้เข้ามานะครับก็จะมีระบบ ตู้ การประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จปุ๊บในการเชื่อมต่อ เมื่อเราเปิดแอปตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดแอปตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราก็มากดที่อุปกรณ์นะครับก็คือ Sonoff เพื่อการเชื่อมต่อนะครับกดไปประมาณ สิบถึงสิบห้า วินะครับ รอสัญญาณ อ่าเสร็จแล้วนะครับสังเกตสังเกตไฟที่สัญญาณของอุปกรณ์ Sonoff ครับผม ตัวนี้เขาพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ มาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ กดคำว่าเพิ่มครับผม ผม จับคู่อย่างรวดเร็วครับเสร็จปุ๊บ กดคำว่าหนึ่งอุปกรณ์ครับผม แล้วก็มาจะเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับเป็นเราเตอร์เน็ตบ้านนะครับใส่ชื่อ ใส่รหัสเข้าไปเสร็จกดถัดไปนะครับ ตอนนี้ อุปกรณ์กำลังเชื่อมต่อกันนะครับผมประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าวิครับ เดี๋ยวรอให้เขาเชื่อมต่อสักพักครับ ไม่เชื่อม สักครู่นะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่ โอเคครับเชื่อมต่อแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม การเชื่อมต่ออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยครับกดเสร็จสิ้นครับผม เสร็จปุ๊บก็จะมาขึ้นหน้าอุปกรณ์ ขั้นตอนต่อไปครับผม หน้าตู้ครับ ชุดนี้จะมีสวิตช์ลูกศร บอกการทำงานก็คือเราจะกด หมุนสวิตช์ไปที่ auto นะครับ มีโซนหนึ่ง โซนสองโซนสามโซนสี่นะครับตัวข้างล่างนี่คือเป็นปั๊มนะครับคือควบคุมการทำงานของปั๊ม ครับ เปิด auto หมดแล้วนะครับเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาดูข้างในครับ เราจะสั่งผ่านมือถือนะครับผม สั่งเปิดที่โซนหนึ่งก่อนนะครับ กดปุ๊บ นี่คือโซนหนึ่งทำงานแล้วนะครับ จะมีไฟขึ้นที่ channel ช่องที่หนึ่งนะครับผมไฟสีแดง ครับแล้วก็ปั๊มก็จะทำงานไปด้วยนะครับผม หน้าตู้ครับ หน้าตู้ก็จะมีไฟโชว์คือโซนที่หนึ่งก็คือทำงาน ปั๊มทำงานนะครับคือสถานะบอก โซนหนึ่งทำงานนะครับเดี๋ยวผมปิดโซนหนึ่งนะครับ ปิดโซนหนึ่งครับผมเปิดที่โซนสองครับผม นะครับโซนสองทำงานแล้วนะครับ ปิดโซนสองครับเปิดโซนสามครับผม โซนสามทำงานปิดครับเปิดโซนสี่ครับ ครับปิดโซนสี่หรือเราจะเปิดทั้งหมดเลยก็ได้ครับ ติดทุกโซนครับผม ครับ ขึ้นอยู่กับกำลังปั๊มของเรานะครับว่าเขามีความสามารถทำ แรงดันได้เท่าไหร่นะครับผม ระบบก็มีเพียงเท่านี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับ